วัสดีค่ะนะคะ วันนี้พวกเรานะคะ DOO MAI เนาะจะมา reaction นะคะ เพลงตาแตกนะคะของ
ใช่ มี feat อยู่สี่คนนะ
อืม
Milli Wonderframe แล้วก็หยิ่นวอร์ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปดู เพลงใหม่ เพลงตาแตก
ชมสิเวลาสงขลาปัตตานีแฟนตาซีภูเก็ตเป็นประโยคตกใจเวลาเห็นคนเจ็บแต่งงานไปกินยำกันไหมแต่เราไม่กินเผ็ดเราไว้เธอสิบเจ็บตายแล้วตัวเธอตกหลุมเต้าตั้งแต่เจอใจตัวเองเต้นตุบตุบตบเขาตุบตาแตกเลยหล่อมากไปไหมแต่ป้าอยากติดตามตลอดไปต่อแต่นี้มีแค่อยู่แต่งกันไหมตามพี่ตูนติ๊กตอกติ๊กตอกให้คิดอีกไม่นานนะปิงปองปิงปองหล่อแบบปรมาจารย์นิ่งนองนิ่งนองโอ้ยหล่อจนในรำคาญวิวอวิวอโทรเรียกรถพยาบาล
หล่อจนตาแตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะเข้าไปแดก
แตกแตกแตกแต่ละตาแตกตาแตกแตกแตกแต่ละตาแตกตาแตกแตกแตกแต่ละตาแตกแตกหล่อจนตาแตกเธอหล่อจนตาแตก
หล่อจนตาแตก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 ทำไมรีบเข้าไปทักก็กลัวว่าหมาจะฆ่าไปแดกแดกใจมันเต้นตึงตักโอ้ยหัวใจมันจะแตกแตกดูดีเลยขนาดเนี้ยมองทีตาแทบแตกแตกหล่อก็แทบพบุตรหล่อจนกับเดินสะดุดหล่อจนหนูอยากจะชุดหล่อจนกำลังก็ชุดหล่อจนมาแล้วเราแบบเราก็ใครเราชิบหายกันมันใหญ่เรามาแต่งงานกันไหมแต่งงานกันไหมคะ อยากเป็นภรรยา อยากจะได้เธอมา โลกกันจะทำเราก็คนทำตำรวจเราจะต้องยังจำเราไม่มีหล่อวัวตายควายล้ม
โอ้โห ฟังไม่ทัน
หล่อจนตาแตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะเข้าไปแดก
แตกแตกแตกแต่ละตาแตกตาแตกแตกแตกแต่ละตาแตกตาแตกแตกแตกแต่ละตาแตกแตกหล่อจนตาแตกเธอหล่อจนตาแตก
คนนี้ก็ดูดีอะแบบว่าตาแตก อืมตาตาตาแตก คนนี้ก็โดนใจอะเห็นแล้วใจแตกอืมใจใจใจแตก
มาแต่งงานกับผมได้เปล่า คุณเป็นเจ้าสาวและผมจะเป็นเจ้าบ่าวถ้าคุณโอเคเดี๋ยวจะแถลงข่าว Will you marry me แต่งงานกันสักที
Say yes say yes baby one more time Say yes say yes คุณจะตกลงหรือเปล่า
Say yes say yes เรียกที่รักเป็นสรรพนาม Will you marry me แต่งงานกันสักที
หล่อจนตาแตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะเข้าไปแดก
แต่ละตาแตกตาแตกแตกแตกแต่ละตาแตกตาแตก แตกแต่เราตาเราแตกแตก
เฮ้ยอ่ะ
เราทำตาแตกเธอเราทำตาแตกมาไป
โอ้ย
เฮ้
โอ้ย
ยสุดท้าย
ตายแล้ว
เฮ้ย บริการด
โอ้ย
พนะ
มันน่า
พวกเธอ เสียใจ
อ่ะกลายเป็นสาววาย
รอจนตาแตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะเข้าไปแดก
เฮีย ไอ้เหี้ย
แตกแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตกตาแตกแล้วแน่แตกแต่เราตาเราแตกแตก
น่ารัก
แตกแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตกเราทำตาแตกเธอเราทำตาแตกมาไป
ไอ้เหี้ย
นั่นนะ
Free Fire
ของฟรีไฟ
อ้าว
น่ารักเหมือนกันนะ
น่ารักน่ารัก
มีแบบร้องด้วยแซมแซมอะไรอย่างเงี้ย
เออคือความแบบว่าอะไรเธอหล่อจนตาแตกก็อยากจะได้เธออะไรเงี้ยคือยังไงฉันก็จะไปเอาเธอมาอะไรเงี้ยแต่สุด่ท้ายเป็นยังไงจ๊ะ
นี สุดท้ายคือได้กันเอง
ได้กันเอง
แล้วก็ดูแบบเหมือนคนแอบรักอะแบบแอบรักเจ้านายอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ เออ เออแอบรักเจ้านายบริการอะไรอย่างงี้
แล้วก็ พอจะแต่งงานอะไรเงี้ยอือหือ
แล้วก็มีปืนยิงแล้วก็มาปกป้องนี่มันพล็อตซีรีส์ชัดๆเลย
โอ้ยก็ สุดท้ายก็คู่กันนี
เออสุดท้ายก็คู่กันนะคะแต่น่ารักมากน่ารักน่ารักอืม
่ เนาะ แรปก็ดีเนาะ
แรปคือแรปตั้งแต่ต้นใช่ไหมเป็นแบบ
ใช่
แรปแบบโอ้โหฟังไม่ทันเลย
ฟังไม่ทันแต่แรปแรปดีแต่เขาก็ร้องดีอยู่แล้วเนาะอืม
เออฟังไม่ทันเลยจริงๆแรป ใช่ นะคะ จริงๆเพลงดีเพลงดีเพราะ
เพลงเพราะ ไปฟังกันด้วยนะคะ
สนุกสนุก นะคะ นะแล้วก็มีพี่อะไรยินพี่วอน้องยินเนาะอ่าเต้นแซมอะไรอย่างงี้นะคะ
ของพี่ฟายร่วมทำ ใช่ ใช่ น่ารักกันดี เป็นโปรเจกต์ของเนี่ยแหละของ Free Fire ร่วมทำ
ของ Free Fire ทำอืมนะคะ
ใช่ใช่
ต้องไปฟังนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้เนาะจบการ
เต้นตาม
react การดูนะดูแรปดูอะไรของพวกเราแล้วนะคะ
เรีย
เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ